สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ผึ้งหลวง บ้านแรมบ้า พร้อมจัดหนักทลายแกร่งสมิงดำลูกสวน ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ผึ้งหลวง บ้านแรมบ้าจอมบูอาวุธหนักจากอุบลราชธานีขนอาวุธหนักเตรียมพร้อมเล่นงานทลายแกร่งสมิงดำลูกสวน นักสู้จอมอึดจากจันทบุรี โดยจะสู้กันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ในฐานะคู่เอกศึก ONE ลุมพินี 76 วันศุกร์ที่ 23 สิงหาคมนี้ ผึ้งหลวง บ้านแรมบ้าสร้างชื่อบนเวที ONE ลุมพินีโดยสไตล์การชกบู๊แหลกไม่เกรงใจใคร จนเป็นที่ชื่นชอบของแฟนมวยทั่วประเทศ โดยหลังจากชนะมา 6 ไฟต์รวด จึงได้โอกาสปะทะกับเจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีในศึก ONE ลุมพินี 65 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามด้วยความใจร้อนวู่วาม จึงทำให้ผึ้งหลวง บ้านแรมบ้าต้องพลาดท่าพ่ายน็อกอย่างน่าเสียดาย และกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้เขากลายเป็นนักมวยที่ดีขึ้นหลังจากนี้ วันนั้นจริงๆ ผมวางแผนที่จะมาเดินออกแข้งต่อยหมัดไปเรื่อยๆครับ แต่พอเห็นเจ้าเสือใหญ่มีอาการ ผมก็จะรีบเข้าไปปิดเกมไว จนทำให้โดนหมัดสวนกลับมา ถ้าผมไม่วู่วามค่อยๆชกตามเกมไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นฝ่ายชนะได้เลยครับ ผมได้บทเรียนเรื่องความใจร้อนมาเต็มๆ ทุกไฟต์หลังจากนี้ผมจะต้องชกให้มีสติและรัดกุมมากขึ้นครับ ผึ้งหลวง บ้านแรมบ้าได้โอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง โดยจะปะทะกับนินจาเต่าเมืองไทย สมิงดำลูกสวน ที่ฟอร์มกำลังมาแรง หลังเพิ่งเก็บชัยไฟต์ที่ 4 ด้วยการกดน็อกเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทในยกแรก ในศึก ONE ลุมพินี 67 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งการพบกันกับนักสู้ที่มีสไตล์การชกบู๊ดุดันเหมือนกันทำให้ผึ้งหลวง บ้านแรมบ้ามั่นใจว่ารูปเกมไฟต์นี้จะออกมาสนุกสุดมันอย่างที่แฟนมวยทั่วประเทศคาดหวังเอาไว้ สมิงดำเป็นมวยเดินหน้าบู๊เหมือนผมครับ จุดเด่นของเขาคือความแข็งแกร่งของร่างกายที่ถึกและทนมาก ผมมองว่าการจะน็อกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็จะพยายามทำให้ได้ครับ ทุกคนต่อให้แข็งแกร่งขนาดไหนก็ต้องมีจุดอ่อนที่สามารถทำให้ร่วงได้ ซึ่งต้องไปดูบนเวทีกันอีกทีครับ ว่าผมจะทำได้ไหม ผมคิดว่าผมยังมีลุ้นคว้าสัญญา ONE นะครับ เพราะขนาดเจ้าเสือใหญ่เขาแพ้มา2ไฟต์เขายังมีลุ้นสัญญา ONE ส่วนผมที่เพิ่งแพ้ครั้งเดียวก็ต้องมีลุ้นแน่นอนครับ ผมต้องกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้เท่านั้นในไฟต์นี้ ผมพร้อมลุยเต็มที่เหมือนเดิม แต่จะไม่รีบร้อนอีกต่อไปแล้ว จะชกตามเกมไปเรื่อยๆ เป้าหมายของผมคืออยากจะชนะด้วยฟอร์มสวยที่สุดครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมกันในทอดสดทาง watch.1fc และทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 20:30 น.อย่าพลาดชมกันนะครับ